โอ้สว oh, mm ัส hmm. ดีค hey, oh, ่ะสวัสดีค่ะเฮ้ยแม่มาแล้วฮั่ด้ยเสียงแม่หรอแม่จอดอยู่หน้าบ้านค่ะแล้รถงเนี่ยอ้เนี่ยเวลานอนนี่ยหมดแล้วแต่บู่งหมดทังหมดวิ่งอย่างเี้ยตื่นอะไรดีลนี่ ก็แต่ฝนทรมาเลยนั่นได้กบก็แม่งกอดไรมั้งแก่เออออเนนอ <c oughs> อเออเออเาการเฮ้ยสวัสดีคุณแม่ยังล่ะคะพี่พลอยพี่พลอยสวัสดีคุณแม่ใกล้ใกล้ที่โลกมามา,มาตรงนี้ก่อนเลย อาเจ้าหมวกนั่นแหละบ<ส>้าหมวกอ่ะอ่ะสวัสดีสวยๆก่อนสว,ส,สวัสดีชาติสวยๆกันกโอ้ยแม,ม่ใส่ก่อนอ่ะสวัสดีค่ะก่อนไหนไหน,นทำยังไงสวัสดีค่ะอาน้องเพชรสวัสดีค่ะ,คะ <c oughs> หัวตื่นมันเขาอ่า นะเล่นไหมเล่นไหมหรือว่าใส่ไหมใส่ไหมใส่ไหมคะใส่หะนี่ของของของหนูแม่ใส่ไม่ได้แม่เท้าใหญ่แล้วนออายนงพีส่น้อีใแลเหรอฮายังย่่ ใช่เยเดียเราไาชัยเรมพใช่ด้วยเนาโอ้อฝนตกาเช้าเล่นตีเดี๋ยวนี้เช้าเหรอวะใช่แสดงว่าฝนตกละแต่ฝนไม่แตกรึเอ เาไม่งไฟตีอืออืออือออโอลงลงโอ้ยแม่ห็นดวยเขาดีใจเลอลงแม่ลงแม่กอดเลยกอดตาไปเาที่หลังก็ใจเป็นไม่บ่อยใส่ได้ไหมพ่อจะใส่เหรอแม่ใส่ก็ใส่แล้ววิ่งเหรอ แม่ใส่ไหนม่ใส่ไหนเลยพ่อใส่เองนะเอาถุงเท้ามาแม่ใส่ให้